เฮ้ย
แข็งแรงมากนะครับ
โอ้ตัวใหญ่นี่
นี่ โอ้ โห นี่
ปลาเก๋า
ปลาเก๋า
ใช่ฮะ
เอาละครับ
อุ้ย
คุณพออยู่ในน้ำก็จะเร็วมากด้วยครับ
เร็วมากครับผมครับผม
นี่คือวิธีการจับกุ้งมังกรด้วยการใช้มือเปล่าครับ อ๋อนี่คือที่คีบเนาะ
ใช่ครับ อ๋อนี่เหรอ
ก่อนจะไปรับชมคลิปสนุกๆพี่ซุปขอคนละ1ไลค์1 Subscribe ด้วยนะครับ นะจ๊ะ นี่คือทำฉมวกเนาะ
ใช่ครับ
ทุกคนมาดูครับ เราจะสังเกตได้นะครับว่ามันจะมีพวกขุยทรายออกมาแบบนี้นะมันอาจจะเป็นรูปูหรือว่ารูหมึกก็ได้นะครับแต่ถ้าปกติเป็นรูหมึกนะครับมันก็จะมี พวกปะการังนะครับล้อมรอบอยู่ใต้โขดหินนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะลองขุดดูนะครับว่า มันเป็นรูปูหรือรูอะไร เฮ้ย ดูนี่ครับ
อะไรเอ่ย
เห็นไหมครับ ตรงนี้มีหมึกอยู่นะฮะ
อุ้ยมีหมึกครับ
เตรียม ไม้ไผ่มาด้วยนะครับซึ่งผมเหลาไว้นะ เราจะต้อง จับ มันนะ
เฮ้ย
แข็งแรงมากนะครับ
โอ้ตัวใหญ่นี่
นี่ ได้แล้วนะครับโอ้ ดูหนวดของมันสิครับ นี่นะครับ
นี่คือหมึก
มันจะเหนียวมากนะครับ
ใช่ครับหมึกสายหมึกโวยวายครับ
นี่ เฮ้ย เราได้หมึกมาแล้วตัวหนึ่งนะครับ สุดยอด เราจะหาต่อไปโอ้ นี่ครับใกล้ๆนี่มาดูครับ นี่เลยรังของ เจ้าหมึกโวยวายนะครับในนี้น่าจะมีอีกนะครับเดี๋ยวผมขอเอาตัวนี้ออกก่อน แรงมันเยอะมากนะฮะ จริงๆหมึกพวกนี้นะครับเราสามารถกินสดๆได้เหมือนกับปลาเลยนะ
นี่คือ จะไปจับปลาหรือเปล่า
ใช่ครับผมก็เห็นปลาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แล้ว นะครับเพียงแต่ว่าเราไม่มีอุปกรณ์ ตอนที่ขึ้นไปบนเขาก็เลยตัดอุปกรณ์มาด้วย
เฮ้ย
ตัวใหญ่ด้วย
ได้แล้ว
อะไรอ่ะ
นี่นะครับ
ปลาอะไรครับอันนี้เป็นปลาเก๋าครับ
ยังเป็นๆอยู่นะครับ
ปลาเก๋าเหรอ
เขาอยู่ได้อย่างนี้เลยเหรอโอ้โห
สุดยอด
นี่คือใช้สายตาสอดส่องเนาะ
ใช่ครับตามน้ำตื้นจริงๆปลาเยอะมากครับถ้าเรามีแว่นดำปลาเนี่ยเราส่องลงไปข้างด้านใต้เนี่ยมันมีเป็น10 ตัวเลยครับ
โอ้โห นี่
ปลาเก๋า
ปลาเก๋า
ใช่ครับ
ยังเป็นๆอยู่เลย นะครับตัวนี้คือปลาเก๋านะครับ นี่ปลาเก๋าลายตุ๊กแกนะครับแทงโดนบริเวณหางนะครับเกือบจะหลุดไปแล้วอู้ สุดยอด
โอ้โหสวย
จริงๆแล้ว ถ้าผมจับปูจับปลาไม่ได้นะครับก็ยังมีสัตว์อีกชนิดหนึ่งนะครับที่ ผมเจอตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ พูดแล้วก็เจอเลยนะครับนี่2ตัวด้วย ตรงนี้นะครับก็คือ หอยเม่นนะครับ
หอยเม่นบ้านเราเหมือนหอยเม่นญี่ปุ่นไหม
จริงๆมันก็มีหลายชนิดครับแต่อันนี้ก็เป็นชนิดที่แบบว่าเขานิยมกินกัน
ที่นี่คือเกาะบอนครับโอ้โห
สวยอีกแล้ว
สวยจริงๆ นี่คือกำลังสังเกตใช่ไหมครับ
ครับผม
วิธีสังเกตคือต้องมองลงไปนะครับ
มองลงไป
ใช้เวลาอยู่นานครับตามหากุ้งเอาละครับ เวลาผ่านไปในที่สุดก็เจอหนึ่งตัวครับ นี่คือเขาถอยหลังมาครับ
หนวดนะ
หนวดเขาทิ่มเราได้ป่ะ
ครับผม
อันตรายของเขาคืออะไรบ้างครับ
มีหนามครับผม
โอ้นี่คือจะพยายามจะจับนะครับ เวลาจับต้องจับตรงไหนฮะ
จับที่ปลายตูดครับ
คุณพออยู่ในน้ำก็จะเร็วมากด้วยครับ
เร็วมากครับผม
เอ้า ตรงไหนคมบ้างครับ
ที่หนวดแล้วก็มันมีทุกที่เลยครับ
ทุกที่นะครับ
โอ้โหไวมาก
นี่ถือว่าตัวใหญ่หรือเล็กครับ
ครึ่งกิโลครับผม
โอ้นี่ครึ่งกิโลนะครับก็ไม่ใหญ่มาก
ครับผม
หนูหัวใจเฮียตัวนี้คือ
จับยากมากเลย
คือกว่าจะหาเจอกว่าจะไล่ได้เอาละครับ
กว่าจะไล่กุ้งให้เหนื่อยได้โอ้โหใช้เวลาครับผม
นี่คือวิธีการจับกุ้งมังกรด้วยการใช้มือเปล่าครับ
ครับผม
เสร็จแล้วครับได้แล้วครับ
อ๋อเป็นแบบนี้นะ
ก็จะประมาณนี้นะครับ
อืม
เดี๋ยวเราไปหาหอยเม่นกันต่อที่ระดับน้ำ6 เมตรนะครับ ครับไปกันเลยครับ
ที่3 เมตรนี่ยังตัวเล็กนะ
ไซส์กลางๆ
3 เมตรนี่คือไซส์กลางแต่6 เมตรจะใหญ่ขึ้นเดี๋ยวไปดูที่จุด6 เมตรกันครับ โอ้โหลึกครับ
ลึกมาก
ตรงนี้ดูรู้เลยว่าลึกครับ
ใหญ่
โอ้โห
โอ้ไซส์ใหญ่มาก
ใหญ่อะ
ประมาณนี้ครับ
ใหญ่
แน่นเลย
เวลาเราลงไปเราก็ต้องระมัดระวังไม่ให้กระทบกระเทือนปะการังถูกไหม
ใช่ครับ
ทุกตัวมันมีไข่หมดเลยเหรอคะ
ไม่ทุกตัวครับประมาณ 90%
อ๋อ
โอ้โหตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่เลยนี่
นี่คือไซส์ใหญ่นะ
นี่ครับ ตัวนี้คือกระเทยนะครับสีขนจะม่วงๆนะครับ
อ๋อ
ตัวผู้สีขนตรงนี้จะเป็นสีขาวนะครับตัวเมียจะดำล้วนทั้งหมดนะครับ ส่วนสีข้างบนก็จะคล้ายๆกัน แบบนี้ เหมือนกันทุกตัวครับจะแตกต่างตรงที่สีตรงก้น ตรงปากเขา นะครับเรามาแกะให้ดูอีกตัว
เคยเห็นคนก็กินกันนะครับกล่องที่มาจากญี่ปุ่นกล่องเป็นพันเป็นหมื่นนะครับ
ใช่ใช่
มันแพงมากครับอุนิเนี่ย
ตัวนี้มีไข่นะครับแต่ว่า ส่วนหนึ่งเขาจะ เป็นสีค้ำๆนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับเสร็จแล้ว แต่ว่าค้ำสองช่อ <laughs> ก็ไข่สวยอยู่นะครับสำหรับตรงนี้
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ